เพิ่งหาเจอ กรมสรรพากรยอมรับว่าเศรษฐกิจชะลอตัว รายได้ต่ำนะต่ำกว่าเป้านะครับ ก็เร่งเครื่อง AI หนุนจัดเก็บภาษีคือสรุปง่ายๆคือจะรีดภาษี จะรีดภาษี ก็คือเนี่ย บอกว่าเศรษฐกิจชะลอตัวก็เห็นรัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจไม่ชะลอตัวไง เห็นบอกเศรษฐกิจดีไงนะตอนนี้สรรพากรมาบอกว่าเก็บรายได้ได้ต่ำกว่าเป้ากูเห็นเทอมที่แล้วครั้งที่แล้วอะเก็บเกินเป้าอีกนะ ครั้งนี้ตกลงยังไงอะใช่ไหมเร่งใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บ เดินหน้าเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะครับในปี 2570 นะอันนี้ปิ่นสายสุรัสวดีเอาง่ายๆปิ่นสายไปเอาเงินที่นั่นน่ะไอ้อะไรอะ
ธนาคาร
ที่แพทองธารเลยอะที่ใช้ระบบที่เราบอกอะที่มันอ้างว่าใช้ตั๋วเงินน่ะตั๋ว PN น่ะ มึงไปรีดตรงนั้นมาให้ได้หน่อยเปล่า เออนะ บอกว่าเนี่ยสถานการณ์จัดเก็บภาษีหรือว่ารายได้ประจำปีงบประมาณ68อีก3เดือนสุดท้ายเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจขณะนี้มันไม่ดี เพิ่งรู้เหรอจ๊ะ เพิ่งรู้เหรอ กรมสรรพากรค่อนข้างมั่นใจว่าจะจัดเก็บภาษีได้ตามอ้าวกูเลยงงเอาใหม่นะกูงงแล้วว่านะ
<chuckles> เศรษฐกิจไทยไม่ดีแต่เก็บได้ตามเป้า
ภาพรวมเศรษฐกิจไม่ดี แต่ว่ามั่นใจว่าจะเก็บภาษีได้ตามเป้าอ้าว ตกลงมึงจะไปรีดใครอะ เฮ้ยตกลงอีพวกนี้มันเป็นอะไรอะมึงแบบ ตลกสติยังอยู่กับตัวเปล่าเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีมึงก็ต้องเก็บเศรษฐมึงก็ต้องเก็บภาษีได้ไม่ดีสิจริงไหมน้า แม่งบอกเองนะภาพรวมธุรกิจขณะนี้ยังไม่ดีนัก อย่างไรก็ตามกรมสรรพากรค่อนข้างมั่นใจว่าจะเก็บภาษีได้ตามเป้าหมายอ้าว สมมุติมึงตั้งเป้าไว้อะตอนที่มึงบอกว่าเศรษฐกิจจะดีอะพอเศรษฐกิจไม่ดีทำไมมึงไม่ลดยอดลงมางั้น กูงงตกลงมึงจะไปรีดใครอะ เดี๋ยวน้าโต้งมึงระวังโดนนะมึงได้จัดรายได้วันวันเป็นล้านนะมึงอะ
โอ้ยบ้าแค่3 ล้านกว่า
เออไม่รู้ล่ะ มันก็อาจจะมาเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวมันมารีดมึงแน่เลยนะในส่วนที่จัดเก็บเองจากเป้าหมายโอเคไม่พูดแล้วกันคือฟังก็อ้วกแตกแล้วนะเศรษฐกิจไม่ดี
<chuckles>
แต่จะจัดเก็บภาษีได้ตามเป้า เอาเหี้ยอะไรคิดเนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ยมึงจบมาจากที่ไหนเนี่ยโอ้ เออ
<chuckles>
กูงงอะคือฟังแล้วงงนะสรุปว่าไม่ว่ามึงจะขายของได้ไม่ได้กูจะเก็บภาษีมึงทั้งหมดนี่แหละ
เออ
เออสรุปว่ามึงจะเอางี้ใช่ไหม คือมึงจะขายของได้ไม่ได้ไม่รู้เศรษฐกิจมึงดีไม่ดีกูไม่รู้อะ แต่กูอะตั้งเป้าไว้กูจะเก็บเท่าเนี้ย เออก็ <chuckles> กูก็งงนะเออมีอีกอันหนึ่งไหนๆพูดเรื่องเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะ พาณิชย์เสี่ยตุ๋มเขาสั่งเดินหน้ามาตรการ4ข้อรับมือวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชามี4ข้อมีอะไรบ้าง เขาสั่งการไปยังกระทรวงพาณิชย์พูดผิดพาณิชย์จังหวัดนะฮะที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยให้เข้มงวดดูแลสินค้าห้ามขาดห้ามแพง ห้ามขาดห้ามแพง เพื่อป้องกันการขาดแคลนและฉวยโอกาสขึ้น พร้อมจัดหาสินค้าจำเป็นเข้าไปเสริมโดยเร็วเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็ ใช้แนวทางไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยกำกับดูแลราคาสินค้าและปริมาณสินค้า แล้วก็เชื่อมโยงตลาดและจัดหาช่องทางการจำหน่ายสินค้า แล้วก็อะไรอีกวะ ส่งเสริมสินค้าไทยในกัมพูชาและตลาดทางเลือกก็อีกัมพูชามันบอกมันจะไม่ซื้อของมึง นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยก็เขาบอกเขาจะไม่ซื้อของมึงอยู่มึงจะไปส่งเสริมสินค้าไทยในกัมพูชาอะไรเรา งงเออไม่เข้าใจว่ะอันสุดท้ายบอกว่าสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลน กระทรวงพาณิชย์ประสานงานไปยัง SME Bank และ Exim Bank เพื่อออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งผู้นำเข้าส่งออกสินค้าที่รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นชำระพักชำระหนี้อะไรก็แล้วแต่ผมก็เลยงงอ้าวก็อันเนี้ยเห็นไหมผมบอกว่าเนี่ยอีรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปกด ไอ้ธนาคารของรัฐอะ SME Exim Exim อะไรประมาณเนี้ยคือมึงไม่มีปัญญาไปกดแบงก์พาณิชย์หรอกแบงก์พาณิชย์ไม่ยอมมึงกดหรอก ก็ผมบอกว่าก็เนี่ยในเมื่อ ผมถามว่าดอกเบี้ยต่ำผมถามว่าดอกเบี้ยต่ำอะความเสี่ยงสูงอะใครรับผิดชอบรัฐบาลรับผิดชอบเปล่า แต่รัฐบาลต้องรับผิดชอบนะคุณจะมาให้ดอกเบี้ยต่ำๆๆๆแล้วให้คนมากู้อะเวลาเขาใช้ไม่ได้รัฐบาลต้องรับผิดชอบนะ ไม่ใช่แบบจะมาลอยตัวหายไปไม่ได้นะทีนี้ก็ถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เราก็พูดอย่างงี้คนก็บอกอีเฉลิมชัยมึงรู้ทุกเรื่องเลยว่ะ จริงๆพอรู้ไงผมถึงได้เลือกเรื่องที่ผมพอจะรู้เรื่องการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยพอรู้เพราะต้องเรียนนะต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับเมื่อกี้อะไอ้หลักการภาษีอากรเนี่ยก็เรียนมาบ้างก็ไม่ใช่ไม่เรียนแต่ถึงไม่ต้องเรียนก็น้าจะรู้นะน้าถึงน้าไม่ต้องเรียนน้าก็ต้องตอบได้เศรษฐกิจไม่ดีแต่น้าจะเก็บภาษีให้เท่าเป้าอะ กูก็งงแล้วนะน้า เศรษฐกิจไม่ดีแต่จะเอาภาษีให้เข้าเป้า ก็มึงทำไงอะมึงก็ต้องไปรีดภาษีชาวบ้านหรือไงวะ เออ งงมึนข่าวการเมืองไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแล้วนะเดี๋ยวตอนพรุ่งนี้มาเจอกันตอน
ได้
8 8โมง 8โมง 8โมง
8 โมงเช้า 8 โมงเช้า
นี่มาเจอกันนะ